พี่ประทูเปิดกูเอาดิเอาดิเอาดิ
น้องแมวชื่ออะไรอ่ะ
เอาเฮ้ยตีนายกก่อน
น้องแมว น้องแมว น้องแมวเป็นตำรวจมานานยังอ่ะ อ๋อเป็นแมวพันธุ์อะไรอ่ะ อ๋อ
เอาก่อนนายกต่อยกูมึงอย่าไปคุยกับมัน
โอเคโอเคโทษแล้วกันก็ถือว่าวอร์ม
ตีนายกตีนายกตีนายก
ถึงแล้วถึงแล้ว
หัวแดงอะ
ไม่เป็นไรครับ
นายกต่อยพวกตัวเองตาย
ต่อยแล้วไปต่อยเสร็จแล้วไปส่งเขาโรงพยาบาลไอ้เหี้ยอย่างหา
ทำถูกแล้ว
อุ้ยกูตาย
เฮ้ย
ไอ้ซัด เฮ้ยทำไมกูโดนวันพัดแมนตายวะ เลือดกูตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะทำไมทีเดียวตายอ่ะ
ไหนใครทำวะ
กูโดนพี่ประทู ต่อยตาย
ต่อยนายกเหรอต่อย
ได้
ไอพีมึงเข้ายังเนี้ย
พี่ปะทูเหรอ